คีรีขันธ์ วัดสแก บ้านกรูด บางสะพาน มาบอมฤต ประทิว ชุมพร สวี สุดปลายทางสถานีหลังสวนนะครับ
ขึ้นไปไม่ได้นะครับลง
เริ่มทริปก็โดนด่าแล้ว แล้วทริปนี้จะรอดไหมเนี่ยจะโดนด่ากี่ครั้ง รู้ผิดไปแล้ว หิวแล้วอ่ะ เมนูแรกคือ เนื้อห่อใบตอง ยังไม่มี
โอ้โหยังไม่พ้นกรุงเทพ
ยังไม่พ้นกรุงเทพเลย ก็พี่ๆบอกมา เมนูแรกเนื้อห่อใบตองโอเค รอทาน พริกที่นครปฐมของเขาสุดยอดจริงๆ ปกติเป็นคนกินเผ็ดนะคะ แต่ว่าที่นี่ต้องยอมแพ้ <laughs> ไม่สามารถกินได้ พริกเผ็ดมาก น้ำตาไหล
ขนมตาลนมส้มนะครับ อร่อยครับ ทานกันได้เลยนะครับทานได้เลย
ถั่วทอดเปล่าคะ ถั่วทอดกรอบใหม่ๆจ้า
ครั้งที่แล้วที่เราไปหัวหินน่ะ ชอบอันนั้นมากกว่า
ถั่วทอดจ้า
อันนั้นรู้สึกอร่อย มาถึงแล้ววัดเขาช่องกระจก อันนี้มีหมากระลิงด้วยนะ แต่ว่า ไม่มีใครขึ้นเลย ไม่มีเพื่อนเลย เฮ้ย แล้วก็ดูลิงจะดุมากด้วย คิดว่าไม่กล้าขึ้น แหน่แหน่ มันมาแล้ว อดขึ้นไป เอากลัวลิง ลิงไม่ค่อยมารบกวนแล้วหลังจากที่เราขึ้นมา สักระยะหนึ่งแล้วก็ พบน้องน้องก็ให้ไม้มานะคะ วิว สวยยังขึ้นไปไม่ถึงข้างบนแต่ก็ รู้สึกว่าวิวสวยคุ้มค่า ไปชมข้างบนกันนะ สบาย มี เหนื่อยเรามีพนักงานต้อนรับนะคะ โอเค ค่ะแต่เหงื่อแตนร้อนดีนะ ไปกันต่อได้ ไหมคะ ไหวไหมโอ้ยหอมแหกเลย เอาลูกอ่ะถอยให้อ่ะ ไหวไหมลูก หมายังหอบขนาดนี้เลย <laughs> แค่บอกว่าจะขอถ่ายรูปด้วยแค่นั้นเองอ่ะ ขโมยขวดน้ำเราไปแล้ว ก็ไม่ควรมาคนเดียวนะคะที่นี่ ก็ให้ เขาไป100 บาทนะคะ <laughs> เลี้ยงอาหารให้ลิงแต่ไม่กล้า เลี้ยงเองนะกลัวพี่เขาก็คนขายเขาก็ดูแลให้ ก็ไม่แพงค่ะ โอ้ย อรุณสวัสดิ์ โอ้โหดูซะก่อน เช้านี้ ฟ้าเป็นใจแน่นอน มุ่งหน้าสู่ เขาล้อมหมวก โอเค เห็นวิวอย่างนี้ก็คุ้มค่าแล้วนะคะที่ได้มา ขึ้นมายังไม่ถึง5 นาทีเลยนะ ไอ้สหอบแล้วนะ ดูด้านล่าง ไปต่อได้ค่ะจุดที่2นะคะ มีทั้งหมด7 จุด จุดที่2ก็จะตายแล้วไปต่อไปต่อ พักก่อนไหม อีกนิดเดียวก็ จะถึง ด้านบนยอดเขาล้อมหมวกแล้วค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน ว่าภูกระดึงถึกแล้วนะ ที่นี่ก็ถึกเหมือนกัน แต่ใครไม่มานี่เชยเลยนะคะขอบอก ดูสิ ช่วงสุดท้าย ต้องไต่ขึ้นมาทีละคนนะคะช่วงนี้อันตรายที่สุด โอเคขึ้นไปข้างบนกัน
ดู
ใครจะกล้าลงไปตรงนั้น
เว้นขึ้นไปกัน ได้อยู่ตรงนี้กัน จะไปกันสองคน
สวยไหมทุกคน
เออ นั่นเลยนะหัว โอเคโอ้แม่งยอดเลยอ่ะ ยืนเลย แอคท่าเลย โอ้สุดยอดสุดยอด จะได้ เออเป็นบ้าง ดูหนึ่ง กลางเดียวกลางไว้
มาถึงแล้วนะคะ เขาล้อมหมวก และเราก็ได้อีกหนึ่งรีวิวไปขาย <laughs> บอกลาเขาล้อมหมวก ด้วยวิวรอบๆ <laughs> วิวรอบๆนะคะ แล้วก็ได้พบเพื่อนใหม่อีกหลายท่านเลย น้องชื่ออะไรนะ ชื่อเอ็ม น้องเอ็มนะคะ อยู่กรุงเทพเหมือนกัน ขับอะไรมานะคะวันนี้ เวสป้า มาคนเดียวด้วย สุดยอด เราคือผู้พิชิต เขาล้อมหมวก ไปแล้ว บ๊ายบาย